เพื่อนบอกว่าพวกไทยกับปไทยกับไปทบไปทยเนะาะจักสอหมไยอยงไรเราสายหลัง,งัวแม่ลูกแม่ลูกไตัวผุนวะตัวผุนนาะ47เดี๋ยวพยายามไทยบ่ปมขนนี่ต้มน่รบนนขี่ต้มเีขี่ตมกับไทยไพี่น้องเอ้ยลำบากแย่งตัวนี้4เจอะพ่อนาะสง่สง,สงจากโลนี่ลอยโลดเลยวะ4จ็ดเดอ้อ โอ้ยล,ลุกลูกไสเรางามน้ะงามน้แะแต่แม่นี 25, ่ไรบ้านไสองหมื่นบ่ะงเขาเอาอยู่พี่น้องเด้อสองหมื่นหางาบประตูรถไฟพี่น้องครับสองหมื 25, ่นหาแม่หลูกตัวใดก็ส <40. S 1> <c oughs> องหมื่นสี่สิบเจ็ดก็ยได้อยู่นะขอยขอย้ออพยายามเทียงให้เจ้าลงถ้าขยัยังตั้มอะไรอยู่นะ้อสี่หนเจกับสองหมื่นหาเะเออเอาพี่น้องเด้อง้อทีมงานเท่านี่และครับบรับว่านอนเือ เม,ม,มื่อวานผมยังได้พกกบพก,พก,ก,กับมินิพุ่มยุดพี่น้องกัมาาน้ำฮอดฮอดเเรตนะทายเมื่อกี้ทายทั้งตลาดควายหน่อยหนึ่งน้องเมื่อกี้เอาพี่น้องมักตัวใดโทรโทรมาถามรายละเอียดของความสูงนี่ประมาณไม่ร้อยห้าสิบเลยเนาะสองตัวเลยถึงบักเงนยม่ใหญกสิบนอกร้อยห้าสิบบวกงอนักโนครับผมตัวธรรมาชาติเด้อตัวนี้เออเอาราคาไปชวนนี่พี่นออ้องสองหมื่น ่าไรสองนห้า้อตนสัสามหมื่องเจ้าแจด้ว่าจ้ายังยังยังมีอะไอยู่เอาใสเบอร์มาใส่เบอร์มาใส่เบอร์มาศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนสางสามสามสองี่ศูนย์เก้เกาส่นย์เก้เก้อยโลที่เหลือจุงอ๋นอ ตัวน,นี้ผมอยู่ใต้ออต้นน้ำสาเลยพี่นอ้องเซ้ากิมหนึ่เดียวสิเจิดกระบ,บาเดเลยเอาคุณพ่อมาเ้าอะไรพ่อจะได้เส้าเก็บมองห้อง